Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We have only few days left before Emmaus Bible Course online starts.
เรามีเวลาเหลืออีกไม่กี่วันแล้วจริงๆนะครับที่เราจะต้องเริ่มเรียนหลักสูตร Emmaus ออนไลน์ด้วยกัน
This probably could be your last <laughs> chance to sign up.
ก็ตรงนี้น่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับที่คุณจะมีโอกาสได้ลงทะเบียน เรียน
All right, so please join us for this life transforming 5 months study of the Word of God.
ก็ยังไงขอเชิญชวนที่จะมาร่วมกันเดินทางในด้านของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
I believe that when you go deeper in the Word of God,
เพราะผมเชื่อว่าเมื่อคุณเองมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นในถ้อยคำของพระเจ้า
you will have a strong foundation in your life, and nothing the devil does can destroy you.
คุณเองก็จะมีพื้นฐานหรือว่ามีความเข้มแข็งในชีวิตของคุณมากขึ้นและก็ไม่มีอะไรที่มารมันพยายามทำในชีวิตของคุณจะเกิดผลได้เลย
So the link to sign up will be under this video.
ก็ด้านล่างวิดีโอตรงนี้เราจะมีลิงก์สำหรับการลงทะเบียนเรียนด้วย
All right, we hope to see you there.
ก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนนะครับ
We'll go to Galatians 3,
เราจะไปดูในกาลาเทียบทที่3
and we'll look at verse 9.
เราจะมาดูด้วยกันในข้อที่9
So then, those who are of faith are blessed with believing Abraham.
เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ
So who is this talking about? This is talking about Christians who have put their faith in Jesus Christ.
แล้วตรงนี้พูดถึงใครก็คือพูดถึงคนที่เป็นคริสเตียนคนที่ตัดสินใจเชื่อในพระเยซู คริสต์
So that's talking about us.
ก็พูดถึงตัวเรา
All right? And then there is a comparison here
แล้วในข้อนี้ก็มีการเปรียบเทียบ
that if we have believed in Jesus Christ,
ว่าถ้าเราเองเชื่อในพระเยซูคริสต์
we walk in the same blessing that Abraham walked in when he believed in God.
เราก็จะได้ดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรที่เหมือนกันกับตอนที่อับราฮัมดำเนินชีวิตซึ่งเกิดขึ้นจากการที่อับราฮัมนั้นเชื่อในพระเจ้า
Now, using Abraham's faith is a powerful example and revelation for us.
แล้วการใช้ตัวอย่างของอับราฮัมที่มีความเชื่อตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับเรา
Abraham was not called out by God because he was perfect.
พระเจ้าไม่ได้เรียกอับราฮัมออกมาเป็นเพราะว่าอับราฮัมเป็นคนดีพร้อมทุกอย่าง
In fact, when God called him, he was not even serving God. He did not even know God.
เพราะตอนที่พระเจ้าเรียกเขาเนี่ยเขายังไม่ได้รู้จักพระเจ้ายังไม่ได้รับใช้พระเจ้าเลยด้วยซ้ำ
So it was by grace.
จริงๆการที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมออกมานั้นก็คือโดยพระคุณ
It's the same for us.
เหมือนกันกับเรา
Everything God gives us,
ทุกอย่างที่พระเจ้าได้มอบให้เรา
everything God does in us and through us
ทุกอย่างที่พระเจ้าทำในเราทำผ่านเรา
Is by grace.
คือโดยพระคุณทั้งสิ้น
But now here it's talking about the blessing.
แต่ตรงนี้ได้พูดถึงเรื่องของพระพรนั้น
And this is a powerful, powerful truth for us to walk in.
ซึ่งก็เป็นความจริงที่มีพลังมากๆถ้าเราเข้าใจแล้วก็ใช้ความจริงตรงนี้ในการดำเนินชีวิต
I think we all realize that we live in a fallen world.
เราทุกคนเองก็คงจะรู้ว่าเราทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทรามมากมาย
There is spiritual darkness.
มันก็มีความมืดมัวในโลกฝ่ายวิญญาณ
Even in this modern world today,
คือแม้แต่ในโลกที่ทันสมัยทุกวันนี้
there are still people who believe in witchcraft,
ก็ยังมีหลายๆคนที่เชื่อในเรื่องของแม่มด
palm reading,
หรือว่าการอ่านลายมือ
star reading,
คือการอ่านดวงดาวหมอดูต่างๆหรือว่าเป็นการสื่อสารกับวิญญาณ
or speaking to spirits to know the future.
เพื่อที่จะรู้ว่าอนาคตของเขาจะเป็นยังไง
This is happening <laughs> even in these modern times.
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนในยุคปัจจุบันก็ยังเชื่อยังพึ่งพากันอยู่
So there's a lot of spiritual darkness, spiritual confusion in our world.
เราก็จะเห็นว่าในโลกของเรายังมีความสับสนมีความมืดมัวมากๆเกี่ยวกับเรื่องของทางฝ่ายวิญญาณ
Right? Then there is sickness and disease.
และยังมีเรื่องของความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอีก
Medical science cannot keep up with all the new diseases that are showing up all the time.
วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เองทุกวันนี้ก็ตามไม่ทันแล้วเกี่ยวกับโรคต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งบางทีก็หาวิธีการรักษาไม่ได้
Then there's pain, sorrow.
มันมีความเจ็บปวดมีความโศกเศร้า
There's crime, there's dangers.
มีอันตรายมีอาชญากรรมที่ก่อเกิดกันมากมาย
There's so many things,
มีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน
negative things in our world.
ซึ่งมันเป็นสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในโลกของเรา
And we can look at all these things
เราอาจจะมองดูสิ่งเหล่านี้
and just become hopeless and fearful.
และมันก็ทำให้เราเนี่ยเริ่มรู้สึกกลัวเริ่มรู้สึกหมดหวัง
But there is a way to live above these things,
แต่จริงๆมันมีวิธีอยู่ที่เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้
which is called the blessing.
คือเราเรียกว่าพระพร
We may live in this terrible, dark, fallen world.
เราอาจจะมีชีวิตอยู่ในโลกที่แบบเต็มไปด้วยความเสื่อมทรามเต็มไปด้วยเรื่องไม่ดีเต็มไปด้วยความมืดมิดต่างๆ
But in Jesus Christ, the blessing of God is upon us.
แต่ในพระเยซูคริสต์เราก็จะเห็นว่าพระพรของพระเจ้านั้นอยู่เหนือชีวิตของ เรา
And we really have to grow in the revelation of this truth.
เพียงแต่เราจำเป็นจะต้องเติบโตแล้วก็มีความเข้าใจในความจริงนี้มากขึ้น
If we don't,
เพราะถ้าเราไม่ได้เข้าใจ
then we'll miss out on this blessing God has given us.
ก็จะทำให้เราพลาดสิ่งที่เป็นพระพรตรงนี้เนี่ยที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And plus, we cannot be a blessing to others.
แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้
So notice again, this scripture says,
ให้เรามาดูอีกครั้งหนึ่งในข้อพระคัมภีร์นี้ได้บอกว่า
those who are of faith are blessed.
คนที่เชื่อจึงได้รับพระพร
You are blessed in Christ.
นั้นหมายความว่าคุณเองก็ได้รับพระพรแล้วในพระเยซูคริสต์
The question is, what are you going to do with this truth?
คำถามก็คือคุณจะทำอะไรบ้างกับความจริงนี้
Are you going to focus on the lack?
คุณจะไปจดจ่ออยู่กับความขัดสนไหม
On the terrible things that is in this world?
หรือสิ่งไม่ดีที่กำลังเกิดขึ้นในโลกหรือเปล่า
Or are you going to believe in the blessing that is upon your life and release that blessing everywhere you go?
หรือคุณจะเชื่อในพระพรอันเนี้ยที่อยู่ในชีวิตของคุณ แล้วคุณเองก็จะสั่งปลดปล่อยพระพรเนี้ยให้ทำงานส่งผลออกมาในทุกที่ที่คุณไป
Now, these are important questions we need to answer.
ตรงนี้เป็นคำถามที่สำคัญที่เราจะต้องตอบให้ได้
Are we living in the awareness of the blessing?
ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกถึงพระพรของพระเจ้าหรือเปล่า
Or are we just focused on the fallen world?
หรือว่าเราจดจ่ออยู่แต่กับโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทราม
It makes a huge difference how we live our life.
มันก็จะส่งผลที่แตกต่างอย่างยิ่งใหญ่เลยต่อการดำเนินชีวิตของ เรา
If we believe in the blessing that is upon us,
เพราะถ้าเราเชื่อเกี่ยวกับพระพรที่อยู่เหนือชีวิตของเรานี้
we will see things differently and we will live differently.
เราก็จะมีมุมมองกับสิ่งต่างๆที่แตกต่างไป และทำให้การดำเนินชีวิตของเราก็แตกต่างจากคนอื่น ด้วย
And we'll release the blessing through our lives around us.
และเราเองก็สามารถที่จะปลดปล่อยพระพรที่อยู่ภายในชีวิตของเราให้ทำงานออกมาสู่สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้
So then those who are of faith are blessed with believing Abraham.
เหตุฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพระพรร่วมกันกับอับราฮัมผู้ซึ่งเชื่อ
Now, if you go back and read the story of Abraham,
ถ้าเราย้อนกลับไปอ่านเรื่องราวของอับราฮัม
you'll find that the first blessing that Abraham received from God
เราก็จะพบว่าพระพรแรกเลยที่อับราฮัมเขาได้รับจากพระเจ้า
is righteousness in God.
ก็คือความชอบธรรมในพระเจ้า
The Bible says when Abraham believed, God accounted righteousness to him.
พระคัมภีร์บอกว่าเมื่ออับราฮัมเชื่อพระเจ้าก็ถือว่าเขาเป็นคนชอบธรรม
So every blessing in life that God has given us is tied to this one blessing called righteousness.
พระพรทุกอย่างเลยในชีวิตที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราก็ถูกผูกติดไว้กับความชอบธรรมตรงนี้
And when God counted Abraham righteous,
และเมื่อพระเจ้าถือว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรม
every other blessing began to manifest in his life.
พระพรอื่นๆนั้นเริ่มทำงานที่จะส่งผลออกมาในชีวิตของอับราฮัม ด้วย
In the same way,
ในทำนองเดียวกัน
when we believe in Jesus Christ,
เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์
the first thing we receive
อย่างแรกเลยที่เราได้รับ
is righteousness in Christ.
ก็คือความชอบธรรมในพระเยซูคริสต์
And this righteousness in Christ
และความชอบธรรมในพระคริสต์นี้
qualifies us for every blessing of God.
จึงทำให้เรากลายเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดีพร้อมที่จะรับทุกอย่างจากพระเจ้าได้ เลย
So this is the revelation of the new covenant.
อันนี้ก็คือการเปิดเผยความจริงจากพันธสัญญา ใหม่
So you have been made Righteous through your faith in Christ.
คุณจึงได้เป็นคนชอบธรรมแล้วโดยผ่านทางความเชื่อที่คุณมีในพระเยซูคริสต์
And because of that, every blessing is upon your life.
และเป็นเพราะเหตุผลนี้นี่เองจึงทำให้พระพรอื่นๆนั้นอยู่เหนือชีวิตของคุณด้วย
So I want to challenge you, remind you today.
วันนี้ผมอยากจะย้ำกับคุณท้าทายกับคุณ
Don't focus on the fallen world.
อย่าไปจดจ่ออยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมทราม
Don't focus on the conversations of fear of the world.
อย่าไปสนใจฟังคำพูดที่สร้างความกลัวที่เกิดขึ้นในโลกของเรา
Just grow in the revelation of the blessing.
แต่ให้คุณนั้นทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเติบโตมากขึ้นในความจริงเกี่ยวกับพระพรนี้
Because even in the worst places in the world,
เพราะว่าต่อให้มันเป็นที่ที่ดูแล้วแบบกันดารที่สุดในโลกของเรา
people who believe in the blessing walk in the blessing.
คนที่เชื่อในเรื่องพระพรของพระเจ้าเขาก็จะเห็นพระพรของพระองค์นั้นเกิดขึ้น
I know some Christians who live in some of the most difficult places in the world.
ผมก็รู้จักคริสเตียนบางคนที่อาศัยอยู่ในที่ที่มันยากลำบากที่สุดเลยในโลกของเรา
And yet, when they grew in this revelation,
แต่เมื่อเขาได้เติบโตเข้าใจในการเปิดเผยความจริงเรื่อง นี้
they're walking in a blessing.
ชีวิตของเขาก็ได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้น
And they're helping other people around them
และเขาก็ยังสามารถช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบตัว ได้
to believe in the blessing and release the blessing.
เพื่อที่คนอื่นๆก็จะได้เชื่อในพระพรนี้แล้วสามารถที่จะเห็นพระพรนี้ทำงานส่งผลออกมาในชีวิตอีก
The truth is this,
ความเป็นจริงเลยก็คือ
when we say the world is in a fallen state,
เมื่อเราใช้คำว่าโลกเนี่ยอยู่ในสถานภาพที่มันเสื่อมโทรมมากๆ
we're not just talking about countries where things are bad.
เราไม่ได้พูดถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นประเทศนี้ที่มันเป็นสิ่งไม่ดี
The whole world is in a fallen state.
แต่เราพูดถึงจริงๆแล้วทั้งโลกเลยล่ะกำลังอยู่ในสถานภาพที่เสื่อมโทรมลง
The whole world is under the curse.
แล้วทั้งโลกใบนี้นั้นก็ตกอยู่ภายใต้คำสาป แช่งด้วย
It doesn't matter where you live.
ไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่ไหนก็ตาม
And therefore,
ดังนั้น
the blessing that is upon us in Christ,
พระพรของพระเจ้าที่อยู่เหนือชีวิตของเราในพระ คริสต์
and I'm going to say this strongly, it can work anywhere for those who believe it.
แล้วผมก็อยากจะพูดแบบนี้อย่างจริงจังเลยว่าพระพรนี้สามารถที่จะทำงานเกิดผลดีได้ทุกที่ที่เราอยู่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
Again, it says, those who are of faith
และตรงนี้บอกว่าสำหรับคนที่เชื่อ
are blessed.
ก็ได้รับพระพร
See yourself in the light of this truth.
มองเห็นตัวเองว่าเรามีชีวิตอยู่ในความจริงนี้
Say that the blessing is upon your life based on this word.
แล้วก็พูดออกมาด้วยว่าพระพรของพระเจ้านี้อยู่เหนือชีวิตของเราเป็นเพราะว่าเราเห็นความจริงจากข้อนี้
And refuse to allow the fallen world to define your life.
แล้วต้องไม่ยอมให้ความเสื่อมทรามใดๆในโลกนี้เนี่ยเข้ามามีผลกระทบกับชีวิตของเราหรือว่าอยู่เหนือถ้อยคำของพระเจ้า
Allow the blessing to work in your life
แต่คุณจะต้องอนุญาตให้พระพรของพระเจ้าเนี้ยทำงานในชีวิตของ คุณ
and let your life be a blessing.
แล้วให้ชีวิตของคุณได้เป็นพระพรต่อผู้อื่น
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for Redeeming us from the curse.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงไถ่เราแล้วจากทุกคำสาปแช่ง
And for giving us the power of the blessing.
และพระองค์ได้ให้พลังแห่งพระพรนี้กับเรา
And we thank you
เราขอบคุณพระองค์
that you've also given us the Holy Spirit
ที่พระองค์เองได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์กับเรา ด้วย
so that we can truly walk in this blessing and release this blessing.
เพื่อที่เราสามารถจะดำเนินชีวิตอยู่ในพระพรนี้ แล้วก็ปลดปล่อยพระพรนี้เนี่ยให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา
For this, we give you all the glory.
และเราขอถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่